รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณโอกาสดีๆที่เข้ามาทำให้พวกเราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่โอกาสง่ายๆเลยที่สามารถเข้ามาทำงานแบบนี้ได้
ก็รู้สึกว่าการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ professional มันก็ทำให้เหมือนสิ่งแวดล้อมมันบังคับให้เรา turn pro แล้วเราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ขอบคุณประสบการณ์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ขอบคุณครูยุ้ยครูเมฆมากๆ ที่พาโอกาสนี้มาหาพวกเราเนาะมันไม่ใช่ใครก็ได้เลยที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้อะไรเงี้ยแล้วครูยุ้ยครูเมฆก็เอาโอกาสนี้มาให้พวกเรานะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ดีใจมากแบบว่าได้ไปอยู่ใน MV จริงๆ ก็คือแบบไม่อยากจะเชื่อพอไปอยู่นานๆอะไรแบบนี้ก็เริ่มปรับตัวได้เริ่มแบบ energy เริ่มมาอะไรแบบชอบมากค่ะ
ไปถ่ายจริงๆก็แบบโอ้ตื่นเต้นมาก สนุกสุดๆเลยค่ะ
ประทับใจมากๆครับผม
องค์ประกอบทุกอย่างมันเข้ามารวมตัวกันเป็นอันเดียวแล้วออกมาสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ
มันเป็น MV ที่สวยมาก อลังมาก แล้วก็เสริมที่คุณหมีภูพูดเมื่อกี้คือ พี่ฮงชีวิตจริงเหมือน AI ยิ่งกว่าใน MV หล่อหล่อทุกคนเลยค่ะ หนูเข้าใจสาววายเพราะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวโปรโมทไปด้วยนะครับที่ตามแล้วสามารถตามไปดูซีรีส์ของพี่วิลเลียมได้เนาะชื่ออะไรเทมโปนะฮะโอเค
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนเห็น MV ครั้งแรกก็คิดว่า โอ้โห เราจะแบบโผล่ไปขนาดนี้ก็แบบทุกอย่างอลังการมาก
ตื่นเต้น ตอนแรกก็ตื่นเต้นมาแล้ว แล้วก็แบบคาดหวังจากตัว teaser มาก่อนแล้วว่าแบบอุ้ยมันต้องดีมากแน่ๆ แล้วพอมาดูมันดีกว่าที่คิดเอาไว้
MV ดีมากๆ รู้สึกชอบประทับใจ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เหมือนสิ้นสุดการรอคอยในการรอ MV ปล่อยมาอย่างเนิ่นนานทั้งๆที่มันก็ผ่านไปแบบนิดเดียวเอง ในแบบ MV จริงๆก็คือแบบสุดยอดเห็นเราชัดมาก ทุกคนสวยหล่อเป๊ะปังเวอร์ศิลปินดีสุดๆ แล้วก็นางเอก MV ก็สวยมากเลยค่ะ
ผมชอบทุกช็อตเลยจริงๆ ผมเชื่อว่าแดนเซอร์ทุกคนพยายามตั้งใจทำให้ผลงานนี้ออกมาดีที่สุดนะฮะ
ดีทุกช็อตจริงๆค่ะส่วนหนูมีประทับใจมากอยู่หนึ่งช็อตค่ะช็อตที่พี่วิลเลียมร้องอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีbackup หันหลัง
ตอนท้ายๆแบบใกล้จะเลิกกองแล้วค่ะ แบบแดนเซอร์ทุกคนแล้วก็ศิลปินด้วยคือฮึดแบบงัดออกมาจน take สุดท้ายก็ไม่ drop เลยอ่ะไม่ drop ตั้งแต่ take แรกยัน take สุดท้าย
หลังกล้องหน้ากล้องก็ตั้งใจทำหมดทุกคนเลย ก็ชอบทุกช็อตหมดเลยค่ะ
ก็ชอบทุกช็อตเลย แล้วก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีทุกช็อตเหมือนกัน
ตอนสุดท้ายที่มันปิดไฟแล้วมันมืดๆนะคะ รู้สึกว่าแบบมัน feel มันมามากแล้วแบบตอนนั้นทุกคนก็บิว
ชอบทุกฉากเหมือนกัน แล้วก็ประทับใจฉากหน้าหลังสุดที่มีแดนเซอร์เต้นด้วย มันดูแบบ Impact ดี ส่งศิลปินและศิลปินคือแบบเต็มที่มาก ภาพมันสวยมากจริง
ชอบฉากเดียวกับนาน่าเลยค่ะ เป็นฉากสุดท้ายที่แบบเห็นแดนเซอร์ทุกคนแล้วก็เห็นพี่ๆ LYKN ชัดเจน
สนุกมากเลยค่ะ ทุกคนดูเป็นกันเองสุดๆ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบต้อง professional นิดนึง เพราะทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเยอะมาก
รู้สึกว่าเป็นกันเองแบบมาก ๆ ทุกคนก็แบบจริงจัง แล้วก็เป็น professional เหมือนที่พี่ๆทุกคนบอกมาค่ะ
พอเข้าไปซ้อมแล้วมันเป็น energy ที่แบบทุกคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายอะไรเงี้ย มันเป็นการซ้อมที่สนุกมากๆ ใช่ค่ะ
เออทุกคนอ่ะก็ดูโปรมากๆ คือเราก็เลยต้องผลักดันตัวเองให้แบบโปรตาม
ทุกคนคือ friendly กันมาก ๆ เลยสนิทกันไวมาก ได้รับความ professional ได้เห็นแบบความโปรจริง ๆ ว่าแบบเออเขาทำงานกันอย่างนี้ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็น่ารักกันมากเลยค่ะ พี่ๆ LYKN น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นกันเองสุดๆ ตอนไปถ่าย MV พี่ๆเขาก็คือ boost energy พวกเรามากๆค่ะ เขา boost กันเองแล้วก็ boost energy พวกเรามาก แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยแดนเซอร์อย่างพวกเราด้วยค่ะ พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ฝากถึงแฟนเพลงนะคะ แบบฝากติดตามเพลงทักด้วยนะคะ เพลงนี้พวกเราตั้งใจมากๆ แล้วก็ศิลปินเพลงนี้ก็ดีมากๆด้วยค่ะ
พี่ๆ LYKN หล่อกันมากโอ้หล่อเออมาก ทุกคนก็ friendly หน้ากล้องเป็นไงหลังกล้องเป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็พี่นัทหล่อมาก <laughs> ไปติดตามผลงานพี่ LYKN เรื่อยๆเลยนะครับ 18 ตุลานี้มีคอนเสิร์ตใหญ่เขาด้วย ทุกคนก็ไปดูกันด้วยนะ
ได้เห็นความเป็น professional เนาะกว่าที่จะออกมาเป็น MV หนึ่งได้อะไรเงี้ยมันต้องแบบมีกระบวนการที่เยอะมากๆ แล้วก็ต้องอาศัยความเป็น professional เยอะมากๆ เรียนรู้ถึงแบบสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยได้เห็นถึงความแบบการที่ตั้งใจจะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีมากๆ
ด้านความเข้าใจของสมมุติใครไปเรียนนิเทศศาสตร์เนาะได้รู้ว่าเบื้องหลังทำอะไรบ้าง ได้รู้ว่าหน้างานจริงเนี่ยทุกคนปฏิบัติตัวกันยังไงในการซ้อมหรือว่าการเข้าทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับอีกอันนึงที่ของผมได้มาเลยคือเรื่องของ energy จากศิลปินนะครับไม่คิดว่าเขาจะแบบ energy boost เยอะขนาดนี้ ผมว่าทุกคนมีคำตอบเดียวกันนะฮะพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามเรียกว่าทุกคนอยากได้ทำงานด้านนี้อีกนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction MV LYKN ของพวกเรานะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม LYKN สามารถเข้าไปดูได้ใน LYKN Official ไม่ว่าจะทั้งทาง YouTube Facebook หรือว่า Instagram ก็ตามนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรานะครับ MYDanceAcademy พวกเรามีช่องทางการติดต่อทั้ง Line IG Facebook TikTok นะครับ ให้พิมพ์ว่า MYDanceAcademy ของทุกอย่างเดี๋ยวเจอแน่นอนครับทุกที่เลย โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ Let's go see you บ๊ายบาย.